ในมืออะไรอะคะ
อ๋ออันนี้กล้วยหิน
ขายไหมคะ
ขายซิขายซิขายซิอันนี้ขายค่ะแต่ว่าที่อยู่ในมือครูเนี่ยนะโดนจองแล้วขายไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้นะ inbox มาที่สวน Kasaetmontree ตอนนี้นะคะไม่มีแล้วคุณต้องสั่งจองนะครูจะบอกให้หลักคิดคุณแบบนี้นะก่อนจะไปนะคะกล้วยหิน เป็นกล้วยที่มีคุณค่ายังไงมันหายากคุณจำไว้นะอะไรสะสมอะไรหายากอะไรได้มายากๆมันคือของมีคุณค่าทั้งสิ้นและเป็นของดีของสุดยอดของเจ๋งของภาคใต้แต่วันนี้คุณหาได้จาก Kasaetmontree เพราะวันนี้อยู่ใกล้ชิดคุณมากเขตปริมณฑลกรุงเทพและก็ อยู่ใจกลางเมืองที่สุดคือนครปฐมคุณหากินได้อะคุณจะไปหาที่ไหนได้ครูบอกแล้วว่ามีที่เดียวเท่านั้นคือ Kasaetmontree เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่อยากไปไกลถึงภาคใต้ Kasaetmontree สิคะอยู่ในใจคุณอยู่แล้ว Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากไว้ค่ะ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์